ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุมาลี ไต้ใบนะคะ ปฏิบัติการที่สอง เสนอเรื่องการทดสอบการยืดตัวของวัสดุแอสฟัลต์นะคะ เสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพงษ์พันธ์แทนเกษมนะคะ อาจารย์ดรปิยณัฐจันโทสุดนะคะ ครูช่างตียพัฒน์แสงตานะคะ จัดทำโดยนางสาวสุมาลี ไต้ใบนะคะ บทนำนะคะ การทดสอบการยืดตัวของวัสดุแอสฟัลต์เป็นหนึ่งในการทดสอบสมบัติทางกายภาพที่สำคัญนะคะ เพื่อประเมินความสามารถของแอสฟัลต์ในการยืดตัวก่อนที่จะแตกหักนะคะ การทดสอบนี้จะช่วยบอกถึงความเหนียวและความสามารถในการรับแรงดึงของแอสฟัลต์ซึ่งมีผลต่อคุณสมบัติคุณภาพของวัสดุที่ใช้ในการทำถนน และงานก่อสร้างอื่นๆค่ะ การทดสอบการยืดตัวของวัสดุแอสฟัลต์นะคะ วัสวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้นิสิตสามารถทำการยืดตัวของวัสดุแอสฟัลต์ได้นะคะ วัสดุก็จะมี หนึ่ง วัสดุแอสฟัลต์นะคะ หรือว่ายางมะตอยนั่นเองนะคะ สอง น้ำยาล้างจาน สาม น้ำสะอาด เครื่องมือและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมี หนึ่ง อ่างควบคุมอุณหภูมินะคะ สอง เครื่องดึงสามารถดึงตัวอย่างด้วยอัตราเร็วที่สม่ำเสมอตามกำหนดและปราศจากการสั่นสะเทือนนะคะ สาม แบบพิมพ์ที่ใช้สำหรับหล่อตัวอย่าง ให้มีขนาดตามที่กำหนดประกอบด้วยชิ้นส่วน สี่ ชิ้นนะคะ คือด้านข้าง สอง ชิ้น และปลายทั้งสองข้าง สอง ชิ้นนะคะ ที่ปลายทั้งสองยังทำหน้าที่เป็นหัวจับตัวอย่างเพื่อดึงตัวอย่างให้ยืดได้นะคะ สี่ แผ่นทองเหลืองที่ใช้รองด้านล่างแบบรองพิมพ์นะคะ ห้า เทอร์โมมิเตอร์นะคะ หก มีดมีดปาดแต่งตัวอย่างนะคะ ใช้ในการปาดแต่งผิวของตัวอย่างแอสฟัลต์ให้เรียบนะคะ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการทดสอบนะคะ หนึ่ง วางแบบพิมพ์ลงบนแผ่นทองเหลืองนะคะ สอง ทาสารป้องกันการติดผิวด้านในของแบบพิมพ์นะคะ แผ่นทองเหลืองเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวอย่างแอสฟัลต์ติดกับแบบพิมพ์นะคะ สาม ต้มตัวอย่างให้เหลวโดยใช้อุณหภูมิที่ต่ำสุด คนให้ความร้อนกระจายตัวสม่ำเสมอนะคะ สี่ เทตัวอย่างลงในแบบโดยเทให้เป็นเส้นเล็กๆนะคะ กลับไปกลับมาจนกระทั่งระดับความสูงของตัวอย่างแอสฟัลต์เกินนะคะ เกินขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ขณะที่ตัวอย่างต้องให้แบบอยู่นิ่งนะคะ ทิ้งไว้อุณหภูมิต้องเป็นระยะเวลา สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ ห้า นำแบบพิมพ์แช่ในอ่างควบคุมอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ เป็นระยะเวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ หลังจากนั้นเอาขึ้นจากอ่างใช้มีดลนไฟให้ร้อนนะคะ ปาดตัวอย่างที่ส่วนเกินออกทันทีนะคะ หก นะคะ นำแบบพิมพ์แช่ในอ่างควบคุมอุณหภูมิอีกครั้งนะคะ หนึ่ง เป็นระยะในเวลา แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า นาทีนะคะ เจ็ด สวม หัวจับชิ้นงานเข้ากับเครื่องทดสอบนะคะ แล้วเดินเครื่องเพื่อดึงชิ้นส่วน อย่างอัตราเร็ว ห้า เซนติเมตรต่อนาทีนะคะ จนกระทั่งชิ้น ตัวอย่างขาดนะคะ โดยควบคุมอุณหภูมิของอ่างให้เท่ากับ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ต่อมาจะเป็นข้อมูลดิบในการทดลองนะคะ ผลที่ได้จากการทดลองจริงนะคะ เราจะทดลองทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่งจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ครั้งที่สองจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสาม นะคะ ครั้งที่สามจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ เฉลี่ยโดยรวมแล้วได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด นะคะ และจะมาสรุปผลการทดลองนะคะ จากการทดลองการยืดตัวของแอสฟัลต์นะคะ ทั้ง สาม ตัวอย่างที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ระยะเวลาในการยืดตัวคือ ห้า เซนติเมตรต่อนาทีนะคะ ค่าการยืดตัวก่อนขาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรนะคะ หนึ่งร้อยสิบสาม เซนติเมตร และ หนึ่งร้อยสิบสอง เซนติเมตรนะคะ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด เซนติเมตรนะคะ ต่อมาวิจารณ์ผลการทดลองนะคะ จากการทดลองมีตัวอย่างการทดลองที่เกิดข้อผิดพลาดอยู่ สอง ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรกเกิดจากการที่ปล่อยให้วัสดุตัวอย่างเย็นมากเกินไปนะคะ อาจจะเป็นอุณหภูมิห้องที่ไม่คงที่นะคะ ที่มีเกิดการขาดก่อน ที่จะถึงเกณฑ์ที่ควรจะเป็น และตัวอย่างที่สองนะคะ เกิดการ ที่ตัวอย่างหลุดออกจากเบ้านะคะทำให้ไม่สามารถดึงชิ้นงานต่อได้นะคะ ทั้งนี้สามารถปรับและแก้ไขได้ในการหล่อตัวอย่างใหม่และ ที่ให้อยู่ในบริเวณที่เหมาะสม ที่สุดก่อนนำไปทดสอบใหม่อีกครั้งค่ะ